สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอนหัวยางเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มานอนไห้นอนนาพี่น้องกะบ่จอนเพิ่นจะไปใส่เบ็ดกบน้อยหั่นแหละพี่น้องกบปีนี่หั่นแหละเนาะเพราะว่ามันก็โตใหญ่เติบเลยพี่น้อง อันนี้สิเป็นป่าเข่าเนาะพี่น้อง ป่าเข่าแถวบ่ไกลจากเทียงปานใดสิใส่จากแถวแถวเทิงนี่แหละพี่น้องเลาะลงไปแถวหลุมเนาะ เข่าวังที่เฮาอันจูบน้ำหรือว่าสูบน้ำดำวังหันกะ เขียวเลยพี่น้องเอ้ย นี่เด้เนาะ เขียวเบิดแล้วก็แม่นพ้นห้ำดุๆนี่แฮ่ง งามขึ้นแล้วเลยนี่เนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ บ่จอนเพิ่นก็สิใส่ลองเบิ่งแถวนี้ก็ได้เนาะเพราะมันก็ยัง มีน้ำอยู่พี่น้อง มื้อแลงเพิ่นว่าสิไปก้านแม่นบ่ไปก้านบ่มื้อแลง
บ่ได้สิเป็นหยัง
ถ้าบ่ไปก้านแล้วมันสิแบบ มันหลุดไปเบิดเนาะพี่น้อง
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลองใส่เบิ่งพี่น้องว่า
ให้เพิ่นเป็นคนใส่เนาะเพราะว่าข้อยก็บ่เคยใส่เพราะยันเขาใส่บ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ปัจจุบันก็บ่ได้ใส่แต่เหิงแล้วเนาะ
เบ็ดจังอันมื้อนี้
เป็น30ลังพี่น้องมื้อนี้
คือเอาคู่ ปกติคือขี้ก็แม่นบ่
ใช่ไหมใส่ละมือเบื่อขี้กระเดือนมันน้อยมันหลาย ขี้กระเดือนบ่ค่อยหลายปานใด
โอ้เอามาแต่ว่าเฮาก็สิใส่โอเค
มาเผื่อไว้พี่น้อง
เผื่อไว้ซื่อๆแต่ก็สิใส่แบบ กระเดือนบ่ฮู้ส่ำใดเนาะ ว่าสิใส่ได้จักอันเพราะว่าใส่เบ็ดนี่เขาสิถือเนาะพี่น้องให้เอาคีกบ่ให้เอาคู่เนาะ
ไปพี่น้อง
ยามแลงบรรยากาศดีขนาดพี่น้อง ข้าวก็เขียวเบิดแหล้วเนาะ แต่ว่ากะทันบ่ได้แล้วเบิดดอกพี่น้องมีพี่น้องเพิ่นถามว่าดำนาแล้วหรือบ่เนาะ บ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหยุดดำได้1อาทิตย์แล้วพ่อ ก้าก็เบิด ก้าเบิด3งวดเลยพี่น้องเอ้ยก้าเบิดนะ รอบแรกก็ดำได้หลายเติบแล้วก็หยุดท่าก้าใหญ่แล้วก็ดำ เบิดก้า3ตา แล้วก้าใหญ่ก็เบิดอีกเหลือแต่ก้าโตที่ตกน้ำหลัง เหลือก้าตาเดียวเดี๋ยวนี้เนาะแล้วก็หน้าก็ซองไห้หรือว่าซองร่องเลยพี่น้อง แต่ก็บ่เกินอีกประมาณ 2-3 วันก็ได้ดำต่อแล้วเนาะ ดำต่อก็ประมาณนั้นดำ2มื้อก็น่าจะแล้วเนาะหน้าซองไห้พี่น้องเอ้ย หน้าไห้ใหญ่เติบอยู่ทั้งหลุมพู้นเนาะ ใส่เดือนมัน หายากพี่น้องมันทันบ่ได้ใหญ่ปานใด พูนยามแบบว่าเดือน9เดือน10พู้น ใส่เดือนมันสิโตใหญ่แล้วก็หาง่ายกว่าแล้วก็กบมันก็สิโตใหญ่กว่านี้ แต่ว่าอันนี้ก็ถ้าไปก้านคุบเอากบมันก็สิบ่ได้ ต้องใส่เบ็ดเอาเนาะ ผู้เพิ่นสิเลาะมุ่งหน้าไปเรื่อยๆทั้งหลุมพู้นแหละพี่น้อง แถวหลุมพู้นคือข้าวดำก่อนมันก็สิเขียวเป็นกอเบิดแล้วเนาะ ข้าวอันนี้ก็เคี้ยวไปแล้วนี่ เป็นหยังอันใส่เบ็ดกบคืออันรูปบ่
มันแปลนกบมัน
กบมันหมักแบบว่าเป็นแป้นบ่
ต้องรูปเป็นลาน
มันหมักแบบเกลี้ยงๆเป็นไอ้เนาะ ใส่เบ็ดกบพี่น้อง ถ้าเบ็ดปลานะบ่ค่อยมีปลาให้ใส่ปานใดพี่น้องเอ้ย ละหวกบ่หยิบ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 อัน พ้นก็บ่ตกประมาณ จักมื้อละ ถ้าบ่3วันก็4วันนี่แหละเนาะพี่น้อง แค่พ้นบ่ตก 3-4 วันก็คือว่าแบบดินแถวโน้นก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ ถือว่าไวแห้งไวพอสมควรอยู่ ไผอันห่างแบบๆนะ เบอร์เกอร์ จะขุบยังเห็นแต่ห่างแบบเบอร์เกอร์บ่หรือดีๆ แบบ ใส่เบ็ดกบยามแลง วิธีใส่เบ็ดกบ ถ้าถึกอันกบมันมาถึกหม่องพี่น้องมันเห็นก็สิโดดกินเนาะ ก็สิเป็นอัน วิถีชีวิตตามชนบทเนาะ หากินตามธรรมชาติเลยพี่น้อง กะ เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ ตะกี้แต่ก่อนแล้วเนาะ กบน้อยก็หลายอยู่เนาะพี่น้องปีนี้ กบอันโตมัน เกิดแต่หัวปีมันก็ใหญ่แล้วเนาะ ใหญ่กว่าเขียดโม่อีก ตอนนี้ก็เริ่มมืดเข้ามืดเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้บ่าวจอนเพิ่นใส่ได้จังอันแล้วเนาะ สิบ่เห็นหุ่งแล้วพี่น้องมืดแฮงแล้วเนาะ คำได้มืดแล้วแป๊บเดียวได้พี่น้องเอ้ย คือก็ออกดอกแล้วเนาะนี่ โอ้คือที่เขาไปต่ำสาดเด้พี่น้อง ใบมันคมขนาดนั้น ถ้าดูอันถอดอันนี้ถอดตัวใดมันยาวถอดเนาะมันสิขึ้นเรื่อยๆจนกว่าสิอันฮอดยามเกี่ยวข้าวมันจังสิเซาขึ้นเนาะ มันเฮาก็เริ่มขึ้นยังบ่ยาวซะพี่น้องนี่ แม่เพิ่นเอามาปลูกไว้เนาะตะกี้แห้งหลายกว่าตัวนี้แต่เดี๋ยวนี้เหลือน้อยเดียวนึง ยินบ่พี่น้องเสียงเขียดห้อง ค่ำๆก็สิมีเขียดห้องสิแหละเนาะ ป้ายามพลพี่น้องเสียงยุง หรือว่ายุง หลายหลายยุงอัน ตัวเหลืองๆใหญ่ๆเนาะ ก็เอิ้นยุงหมักหญ้านะพี่น้อง เสียงแซวๆ โอ้เริ่มสิบ่เห็นหุ่งแล้วได้นี่ บาจอนก็เลาะใส่ไปเรื่อยต้องเร่งมือแล้วพี่น้อง บ่ฮู้สิใส่ได้จักอันเนาะ หอมกลิ่นข้าวขนาดเลย เลาะไปเรื่อยๆ
ตอนนี้ก็เริ่มค่ำมืดแล้วพี่น้องเริ่มบ่เห็นแล้วเนาะ เริ่มสิบ่เห็นหุ่งแล้ว
มัวแต่อันขุดหาใส่เดือนอยู่ค่ำพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ผัดอันช่วงเดือนแฮมเดือนมืดซะเนาะ กะสิ มืดแห้งเลยแหละ ปักได้บ่แถวนั้นมันเป็นมักหิน นี่แถวหน้าหลุมเนาะพี่น้อง ภาพบ่ชัดเจนก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่า มันค่ำ เห็นด้วยตาเปล่ายังมืดแห้งอีกพี่น้องเอ้ย
หักสามหาง
เบ็ดหัก ปักแห้งพดเบ็ดดอกเบ็ดหักแล้วพี่น้อง คือมันมีบักหินนะวะทางหลุมมันเป็นพลานหินเลยแถว ตอนนี้ก็สิมาใส่แคมน้ำพี่น้อง ดินทรายเนาะมึงนี่ แมงไหม้ก็ออกลายแล้วค่ำมืดนะ ค่ำมืดตื่นตาแล้ว นี่หลุมสุดเนาะพี่น้องอยู่ผู้ หลุมสุดอยู่ทางผู้สิเป็นนั่น วิทย์กอหน่อไม้ไปหันสิเป็นห้วยเนาะพี่น้อง เป็นตาย่านแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดแล้ว แมงไหม้ก็ออกลายแล้วค่ำแล้วเนาะ มืดแห้งแล้วพี่น้อง เป็นห่วงหรือวะ มาค่ำโพดบุญนี่เนาะ เบิดจักอันละเบ็ด
ยังเบ็ด3-4หลัง
บ่เบิดครบกระยามเด้อเรือสักอันกระยา มืดแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เห็นหงแล้ว มืดแล้วพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องมันกะมืดแห้งเลยสำหรับคลิปนี้สะพอนก็ขอจบเอาไว้สำนี้กันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง